ไปมา3 ครั้งแล้วครับ นี่น่าจะครั้งที่4ครับ
เขาชอบบรรยากาศบ้านเรายังไงบ้างคะ
เขาชอบครับเขาชอบเขาก็ ขอให้เราพาไปซื้อโรตีครับ มันมีโรตีเจ้าอร่อยของบ้านเราแล้วก็พาไปซื้อครับเขากับคุณแม่เขาชอบกินของหวานกินเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนพาไปคุ้นชินกับแถวบ้าน
เขาก็ไปทุกปีนะเขาก็ชอบ แล้วปีนี้อากาศที่ขอนแก่นก็อากาศดีครับอากาศเย็นแล้วก็
ไปบ่อยว่าภาษาอีสานได้ยังคะน้องณิชาน่ะ พอได้อยู่บ่
คงต้องฝึกอีกเยอะครับ
ทำไมไม่สอน
ครับ
สอนอยู่แต่นางไม่ได้
คงต้องใช้เวลานะผมว่าถ้าจะให้พูดได้จริงๆนะ
ต้องไปอยู่เลย
เวลาถ่ายละครด้วยกันเขาก็จะติดสำเนียง
เป็น
ผมครับเพราะว่าผมก็เหน่ออยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ดูแล้วเข้ากับทางบ้านเราได้ดีไหมคะ พ่อแม่อะไรต่างๆดีเนาะ
ก็ ดีนะครับ
อ่า
เหมือนเป็นแฟนๆถ่ายรูปมาแบบทำบุญแบบมี moment หวานมุ้งมิ้ง
ไม่มีหรอก
มี
ก็ เหรอ
เชียร์แหละเชียร์แหละ
ก็ ไม่ไงเราทำบุญเราก็มีความสุขไงใช่ไหมสุขกายสุขใจมันก็ออกมาทางมันก็ออกมาจากสีหน้าอะไรเงี้ยครับ
พอน้องไปก็สุขใจเป็นพิเศษ
ก็ทั้งน้องทั้งชาวบ้านทุกคนที่มาร่วมกันทำบุญเราก็มีความสุขหมดแหละครับแต่เราดีใจที่ ผมก็ดีใจที่น้องมีความสุขดีใจที่ได้ไปทำสิ่งดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยครับหลายปีแล้วด้วยนี่ไม่ใช่ปีแรกปีที่4แล้ว
ต่อไปน้องก็ต้องไปด้วยตลอดอย่างงี้
ก็ดีนะครับเป็นเรื่องดีๆครับ
มีจะแฟนจะไปที่ไหนกันอีกไหมคะ
โอ้โห ตอนนี้ก็คงละครดวงใจก็ปิดกล้องแล้วครับเราก็ ถ้าจะได้เจอกันจริงๆก็คงจะเป็นนัดทานข้าวกันหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ณิชาก็ต้องถ่ายละครของณิชาส่วนตัวผมก็ ต้องมาถ่ายละครกับทางช่องวันแล้วก็ต้องเล่นภาพยนตร์กับทางพี่หม่ำ ก็ทำงาน7 วัน
แสดงว่าช่วงนี้ก็เจอกันน้อยลง
น้อยครับ
แต่ไม่เป็นปัญหา
ผมว่าไม่ใช่ปัญหานะ ครับ
เชียร์ถามอีกแล้วนะคะเชียร์เป็นแฟนกันนะคะ
แล้วสถานะแฟนสักที
ผมว่า ผมไม่รีบครับ ผมไม่รีบเลยแล้วก็ ผมคิดว่าสถานะหรือคำพูดไม่สำคัญเท่าการกระทำ เลยไม่เลยครับผมว่าให้เราใช้เวลาและการกระทำเป็นตัวบอกดีกว่าว่าตอนไหนมันใช่ตอนไหนมันไม่ใช่
แต่การ
น้องก็ยังมีเส้นทางที่ดี ในวงการบันเทิงตัวเราเองเราก็มีหน้าที่ที่เราต้องทำอัลบั้มแรกในชีวิตก็กำลัง กำลังจะทำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับหนังละครอะไรเงี้ยผมว่า ผมให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆกับงานมากๆครับน้องก็เช่นกัน
คือเรา ไม่อยากใช้คำว่าแฟนมาผูกมัดกันและกัน
คือมันไม่ใช่เรื่องของผูกมัดหรอกแต่ผมคิดว่าถ้าคนเรามันจะรักจะชอบกันนะต่อให้จะใช้คำอะไรมันก็รักก็ชอบกัน มันก็คิดถึงกันอยู่ดีดังนั้น ต่อให้พูดแต่ใจไม่ได้รู้สึกใจไม่ได้คิด ก็มีประโยชน์อะไร
แต่ในเชิงความรู้สึกก็คือเป็นแฟนไปแล้ว
ไม่บอก ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้คำว่า
คือ ผมไม่ได้ไปคุยกับเขาเลยครับไม่เคยคุยกันเลยว่าเราเป็นอะไรกันดีครับ
แต่รู้กันอยู่สอง
เรารู้แค่ว่าโอเคเราเป็นเพื่อนร่วมงานเราได้ทำงานด้วยกันเราทำให้เต็มที่นะเราทำให้มีความสุขเพื่อแฟนๆนะเพื่อผลงานเพื่อตัวละครนะส่วนในชีวิตจริงถ้ามันมีสิ่งที่ดีๆเรามาช่วยกันทำนะ เขาส่งเสริมผมดีเป็นกำลังใจที่ดีให้ผมมากๆทั้งเรื่องการว่ายน้ำ การเก็บขยะเขาคอยให้กำลังใจผมเสมอถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่มีพลังที่ดีตรงนี้เราก็คงไม่มีแรงไปทำเพื่อคนอื่นเหมือนกันนะครับดัง
เหมือนล่าสุดเขาบอกว่า
ถือเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด
เขาเป็นกำลังใจที่ดีครับ
ยืนเฉยๆ
ที่สุดไหมมันก็ มีแม่มี
เรียกว่าเป็น
แฟนคลับมี
หนึ่งในคนสำคัญในชีวิต
เขาคือหนึ่งในคนสำคัญ
เหมือนล่าสุดเขาก็บอกว่าเรียกแฟนก็ไม่ติดพี่โตโน่ว่าไงบ้าง
ครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่แต่
เขิน เขินไหม
ไม่ผมไม่เขินหรอกผมโตแล้วครับแต่ว่า สำหรับผมมันไม่สำคัญจริงๆครับไม่สำคัญจริงๆสำคัญว่าผม รู้สึกยังไงมากกว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เราเป็นยังไงมากกว่าเราปฏิบัติต่อกันยังไงเราเป็นเพื่อนที่ดีเราดูแลกัน เราชวนกันทำในสิ่งที่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
แต่เขาก็เข้าใจในสถานะที่เราให้
ผมว่าทั้งผมและเขาก็เข้าใจกันและกันครับเพราะว่า ผมรู้ว่าน้องก็เต็มที่กับงานนะครับเป็นคนที่ตั้งใจมากกับการแสดงผมก็ไม่ต่างกันเราค่อนข้างจะบ้างานกันมากๆดังนั้นไอ้เรื่องสถานะหรือเรื่องความรู้สึกระหว่างกันเนี่ย บางทีเรื่องสถานะมันเลยไม่จำเป็นต้องมาคุยกัน
ค่ะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างชมน้อยยังไงบ้าง
ผมเห็นคุณแม่น้องทั้งคุณแม่ผมก็มีความสุขนะครับที่แบบ ได้ชวนกันทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่เราผมกลัวมาก คือเวลาที่น้องมามีข่าวกับผมหรือว่ามาทำอะไรร่วมกันแล้วน้องจะ ได้รับผลกระทบหรือ ผมค่อนข้างจะระวังในเรื่องของ
ให้เกียรติเขา
ให้ใช่ผมอยากจะให้เกียรติเขาเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เขานะครับมันทั้งคุณแม่เขาคุณพ่อเขาคุณตาคุณยายเขาที่อยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ย ผมแคร์มากในตรงนี้ดังนั้นการกระทำจึงสำคัญมากๆครับ
แต่ก็ให้ แต่ก็เป็นผู้หญิงที่พิเศษที่สุดสำหรับเราเนาะ
อืม